เป็นไงคะมุมนี้นะคะ จะเป็นเสื้อของคุณผู้ชายค่ะ คุณลูกค้าคะเสื้อของคุณสุภาพบุรุษนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ กับงานผ้าไทยผ้าทอมากมายหลากหลายคอลเลกชันมากมายหลากหลายรูปแบบมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยสวยๆนะคะ รูปแบบด้านบนตรงนี้นะคะ จะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่คุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสี่ตะกอคุณลูกค้าขารูปแบบงานตัดเย็บ จะตัดเป็นรูปแบบซาฟารีคุณลูกค้าขาเท่หล่อมากๆเลยเนาะราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ 2,100 บาทจากปกตินะคะ คุณลูกค้าขา 2,900 บาทนะ 2,990 บาทสำหรับนะคะ เสื้อรุ่นนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะแล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบเสื้อผ้าไทยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเสื้อผ้าไทยคุณลูกค้าขาเรามีหลากหลายเฉดสีมากๆ กับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายนะคะ มัดหมี่นะคะ ทอมือลายสาเกตทอมือลายสาเกตนะคะ ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ถ้าเป็นสีม่วงนี้เรียกว่านะคะ สีม่วงดอกมะเขือ สีม่วงนี้เรียกว่าสีม่วงดอกมะเขือนะ คุณลูกค้าจ๋าจะเป็นสีม่วงคลาสสิก สีม่วงสวยงามมากๆ คุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าทอสวยๆนะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ 1,990 บาทเท่านั้นค่ะ 1,990 บาทค่ะ คุณลูกค้าขาจากปกติ 2,590 บาท เป็นงานทรงซาฟารี เป็นงานทรงซาฟารีนะคะ งานดีมากๆ คุณลูกค้าคะด้านในอัดผ้ากาวแล้วมีซับในด้วย ด้านในอัดผ้ากาวนะคะ คุณลูกค้าขา1ชั้นนะคะ แล้วก็มีซับในเพิ่มเติมให้ด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย เป็นเสื้อพร้อมส่ง เป็นเสื้อพร้อมจำหน่ายนะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย ปกติคุณลูกค้าใส่เสื้อรอบอกเท่าไหร่คะ ปกตินะคะ คุณลูกค้าใส่เสื้อรอบอกเท่าไหร่คะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ คุณผู้หญิงนะคะจะสั่งซื้อนะคะ ให้กับคุณผู้ชาย คุณลูกค้าจ๋าลองไปวัดเสื้อนะคะ ของท่านดูนะ จากใต้รักแร้จากซ้ายมาขวา วัดเหมือนของคุณผู้หญิงเลย คุณลูกค้าจ๋าวัดเหมือนเสื้อผู้หญิงเลย วัดมาเลยนะ วัดจากใต้รักแร้จากซ้ายมาขวาค่ะนะคะ วัดจากเสื้อตัวที่ท่านใส่นะคะ ใส่ได้พอดีใส่ได้เท่ๆแบบนั้นอะวัดมาเลยคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลย แล้วก็ชอบเฉดสีไหนคะสีม่วงนะคะ จะเป็นสีม่วงอ่อน แล้วนุ่มมีสีม่วงเข้มด้วยนะ นุ่มมีสีม่วงเข้มด้วยค่ะ สีม่วงนี้สวยมากคุณลูกค้าขาสีม่วงนี้สวยมากๆเลยคุณลูกค้าจ๋าสีม่วงเข้มคลาสสิกสุดๆเลย สีม่วงเข้มคลาสสิกสุดๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีม่วงเปลือกมังคุด สีม่วงเปลือกมังคุดค่ะคุณลูกค้าจ๋าสวยเนาะเห็นไหมสีสวยมากนะคะ คุณลูกค้าขาม่วงเราจะมี2เฉดสีม่วงเราจะมี2เฉดสีคุณลูกค้าขาตัวนี้จะเป็นสีม่วงเข้ม ตัวนี้จะเป็นสีม่วงเข้ม ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ เพราะว่าคุณลูกค้าจะต้องได้ใส่ เพราะว่าคุณลูกค้านะคะจะต้องได้ซื้อคุณลูกค้าขาเสื้อผ้าไทยเท่ๆหล่อๆแบบนี้เป็นสินค้าพร้อมส่ง รอบอกไม่เกิน 48 นิ้วมีค่ะ รอบอกไม่เกิน 48 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าขาสำหรับเสื้อรุ่นนี้เสื้อทรงซาฟารีที่ร้านตัดจะมีไซส์ 42 44 46 แล้วก็ 48 ค่ะ คุณลูกค้าขาจัดให้ทั้งหมด 4 ไซส์ จัดให้ทั้งหมด 4 ไซส์พร้อมส่งนะ คุณลูกค้าอยากได้เฉดสีไหน คุณลูกค้าสามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยนะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ 416 008 0890416008 นะคะ เบื้องต้นคุณลูกค้าจ๋าเบื้องต้นคุณลูกค้าแจ้งรอบอกเข้ามาได้เลย เบื้องต้นคุณลูกค้าแจ้งรอบอกเข้ามาได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ คุณลูกค้าก็บอกว่าชอบเฉดสีอะไร ทางร้านของเราจะได้ดูให้ว่ามีไหมนะคุณลูกค้าคะแต่ที่สำคัญมากไปกว่านั้นเป็นสินค้าพร้อมส่งเยอะมาก มีสินค้าพร้อมส่งเยอะมากๆคุณลูกค้าคะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆผืนนี้สวยมากผืนนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าสีเหลือง สีเหลืองดอกคูณสวยไหมคะสีเหลืองดอกคูณสวยคลาสสิกมากๆคุณลูกค้าขาสีสันสดใสมากๆกับเสื้อผ้าไทย เสื้อผ้าไทยทรงซาฟารีนะคะ เท่ๆหล่อๆแบบนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ 1,990 บาท 1,990 บาท คุณลูกค้าคะจากปกติ 2,590 บาทนะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าสามารถติดต่อเรื่องช็อปเข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยนะคะ เท่ๆหล่อๆแบบนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยเนาะคุณลูกค้าคะ1,990 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้สีเหลืองสีเหลืองดอกคูณคุณลูกค้าขาใส่ในงานพระราชพิธีได้เลย สามารถสวมใส่กับกางเกงสแลกกางเกงยีนนะคะ คุณลูกค้าขาสวมใส่ออกงาน ไปร่วมงานไปช่วยงานได้เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะฟ้าเปิดแอร์หน่อยค่ะ นี่ค่ะ รวมไปถึงนี่เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ สีครีม สีครีมก็มีนะ สีขาวครีมนะคะ ตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาตัวนี้สีครีมนะคะ คุณลูกค้าจ๋าผ้านะคะ ที่เรานำมาตัดเย็บเป็นงานผ้าไทย ผ้าทอผ้ามัดหมี่นะคะ ผ้ามัดหมี่ลายสาเกตสวยงามมากๆคุณลูกค้าขาตัวนี้สีครีมค่ะ ตัวนี้สีครีมค่ะ คุณลูกค้าจ๋าวัดจากใต้รักแร้เนาะวัดจากใต้รักแร้ตรงนี้นะคะ โอเค วัดตรงไหนใช่ไหมวัดตรงไหนใช่ไหมคุณลูกค้าจ๋าวัดตรงนี้ค่ะ โอเคจับนะคะจับให้เป็นเส้นตรงตรงนี้ก่อนโอเค เรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็วัดตรงจุดตัดตรงนี้ค่ะ ตรงใต้รักแร้ตรงนี้เลยโอเคนะ จากทางด้านซ้ายมาด้านขวานะ จากซ้ายมาขวานะคะ คุณลูกค้าจ๋าวัดมาเลยนะ โอเค แจ้งรอบอกเข้ามาได้เลยค่ะ แจ้งรอบอกของท่านเข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วย 1,990 บาท คุณลูกค้าคะปกติค่าตัดถ้าเป็นเสื้อทรงซาฟารีนะ ปกติค่าตัดถ้าเป็นเสื้อทรงซาฟารีนะ ขอบอกก่อนว่าราคานะคะ คุณลูกค้าคะค่ารับตัดนะคะ เฉพาะค่าตัด 1,500 บาท เฉพาะค่าตัด 1,500 บาท วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเพราะว่าคุณลูกค้านะคะ ต้องได้ใช้ต้องได้ใส่วันนี้ลดให้เลยคุณลูกค้าจ๋า 1,990 บาท จากปกตินะที่ขายหน้าร้าน 2,590 บาท วันนี้ลดพิเศษสุดๆให้เลยค่ะคุณพี่คะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ ตัวนี้สีครีมค่ะ อยากดูสีไหนเพิ่มเติมบอกได้นะคะ อยากดูสีไหนนะคะ อยากดูเสื้อรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะ แจ้งกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยนะคะ สีฟ้ามีไหมจะใส่วันพ่อเหรอ สีฟ้าใช่ไหมสีฟ้ามีจ้านี่ไง สีฟ้านี้ค่ะ เป็นสีฟ้าที่สวยนะ ไม่ใช่ไม่ถึงสีฟ้าน้ำทะเลนะ แล้วก็ไม่ได้เป็นสีอ่อนๆนะคะ เหมือนฟ้าราชินีนะ เป็นสีฟ้าที่สวย เป็นสีฟ้าที่สวย สีฟ้าคลาสสิกค่ะ คุณลูกค้าขาสวมใส่ได้เลย สวมใส่นะคะ ในช่วงเทศกาลวันพ่อปีนี้ได้เลย ซื้อเป็นของขวัญของฝากให้กับคุณพ่อได้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าได้ซื้อเสื้อนะคะให้ฝากเป็นของขวัญของฝากให้กับคุณแม่แล้วใช่ไหมวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปสีฟ้าเพิ่มเติมเนาะคุณลูกค้าจ๋าไว้ใส่นะคะ สวมใส่ออกงาน สวมใส่ออกงานคุณลูกค้าคะได้โจทย์ได้ตรีมไหนมาสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย เพราะว่าเสื้อของคุณผู้ชายหาซื้อยากมากๆ เสื้อของคุณผู้ชายหาซื้อยากมากๆ คุณลูกค้าค่ะยิ่งเป็นแบบว่าที่เป็นผ้าไทยผ้าทอแล้วเป็นทรงซาฟารีนะคะหล่อๆแบบนี้นะคะ หาซื้อยากมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจกำลังมองหาอยู่เนาะไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ชอบสนใจนะคะ อยากได้เฉดสีไหน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรวมไปถึงอย่าลืมแจ้งรายละเอียดนะคะ ตรงบริเวณรอบอกตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะ คุณลูกค้านะเพราะว่าความยาวแขนความยาวเสื้อมาตรฐานอยู่แล้วค่ะ คุณลูกค้าคะดังนั้นค่ะ คุณลูกค้านะคะ แจ้งรอบอกเข้ามาเลยนะ คุณลูกค้าใส่เสื้อรอบอกเท่าไหร่คะคุณลูกค้าคะวัดจากเสื้อตัวปัจจุบันที่ท่านใส่อยู่ วัดจากเสื้อตัวปัจจุบันที่คุณลูกค้าใส่ได้ที่ไม่ใช่ผ้ายืดค่ะ คุณลูกค้าคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ กับงานผ้าไทยเสื้อผ้าไทยผ้าทอนะคะ เท่ๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยคุณลูกค้าคะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะนำใส่หุ่นให้นะคะ เดี๋ยวนุ่มจะให้ดูด้านในด้วยนะคะ ว่างานตัดเย็บเป็นแบบไหนนะคะ คุณลูกค้าคะงานตัดเย็บนะคะ ว่าเป็นแบบพรีเมียมขนาดไหนคุณลูกค้าคะนุ่มขออนุญาตนะคะนำสีเหลืองค่ะ เพราะว่าเดือนนี้นะคะ วันที่ 28 กรกฎาคมนะคะ คุณลูกค้าคะนุ่มไม่แน่ใจว่าให้ใส่สีเหลืองหรือว่านะคะ จะเป็นชุดข้าราชการขาวเนาะคุณลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะ ก็งานผ้าไทยนะคะ งานผ้าไทยเสื้อเท่ๆหล่อๆแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปได้ไม่ต้องไปตัดค่ะ ไม่ทันแน่นอนถ้าทรงซาฟารีนะคะ งานสั่งตัดประมาณ 2-3 สัปดาห์นะ 2-3 สัปดาห์คือไม่ทันนะคะ วันที่ 28 กรกฎาคมนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าคะดังนั้นค่ะ ถ้าคุณลูกค้าจะต้องได้ตัดไว้ใช่ไหมตัดซื้อไว้เลยคุณลูกค้าจ๋าซื้อได้เลยนะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบงานผ้าไทยของคุณผู้ชายรูปแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าคะราคานะคะ คุณลูกค้าคะราคาวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ 1,990 บาท 1,990 บาท ขออนุญาตคุณลูกค้าจ๋าขออนุญาตให้ดูงานด้านในก่อน ขออนุญาตให้ดูงานด้านในคุณลูกค้าขานี่ไงที่บอกว่ามีซับใน ที่บอกว่ามีซับในด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาแล้วก็มีกระเป๋านะ มีกระเป๋าซ่อนอยู่ด้านในนะคะสองบะทั้งสองข้างเลยนะ มีกระเป๋าซ่อนทั้งสองข้างแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะอัดผ้ากาวแล้วนะอัดผ้ากาวแล้วก็มีซับในเพิ่มเติมด้วยนะคะถ้าเป็นคุณผู้ชายของคุณผู้ชายถ้าเป็นเสื้อทรงซาฟารีของคุณผู้ชายนะคะทำไมค่าตัดถึง 1,500 บาทคุณลูกค้าดูรูปแบบงานคุณลูกค้าดูรูปแบบงานตัดก่อนอัดผ้ากาวเรียบร้อยใช่ไหมจากนั้นนะคะก็จะมีเสริมนะคะมีซับในนะคะซับเหงื่อเพราะว่าของคุณผู้ชายเนาะเขาก็จะเหงื่อเยอะใช่ไหมแล้วก็นี่เลยคุณลูกค้าขาเรามีกระเป๋าด้วยใช่ไหมนี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ คืองานนะคะเป็นอะไรที่เก็บรายละเอียดได้ดีงามมากๆเลยนะคะกระเป๋านะคะนี่เลยนะเป็นกระเป๋านะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าก็สามารถใส่นะคะใส่ได้เลยนะ มีกระเป๋าให้ด้วยมีกระเป๋าทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เหน็บปากกานะ เหน็บปากกาใส่เงินได้นิดหน่อยนะคะนี่เลย เท่ๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยแล้วก็บริเวณตรงข้างตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าทั้งสองฝั่ง เป็นกระเป๋าเจาะทั้งสองฝั่งแบบนี้ค่ะโอเคนะแล้วก็ด้านหลังค่ะ ให้ดูด้านหลังด้วยนี่ค่ะด้านหลังตรงนี้นะคะใส่ได้แน่นอนคุณลูกค้าค่ะจะไม่ติดสะโพกใส่ได้แน่นอนค่ะคุณลูกค้าเพียงแค่แจ้งรอบอกเข้ามาได้เลยค่ะแจ้งรอบอกของตัวเสื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหาเสื้อผ้าไทยนะคะให้กับนะคะคุณลูกค้าขาให้กับแฟน นะคะให้กับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะคะให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณตานะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านไม่รู้ว่าจะไปซื้อเสื้อผู้ชายนะคะเสื้อนะคะที่ใส่ออกงานได้เนี่ยของคุณผู้ชายได้จากที่ไหนนะคะที่ไม่ใช่เสื้อเชิ้ตนะคะที่ไม่ใช่เสื้อเชิ้ตทั่วไปอะเนาะคุณลูกค้าจ๋าถ้าเป็นเสื้อผ้าไทยถ้าเป็นเสื้อผ้าไทยคุณลูกค้าจ๋าคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยนะถ้าเป็นเสื้อผ้าไทยผ้าทอและที่สำคัญมากไปกว่านั้นงานตัดเย็บพรีเมียมมากๆงานตัดเย็บพรีเมียมมากๆค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยปกติคุณลูกค้าใส่เสื้อรอบอกเท่าไหร่คะแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยราคาตัวละ 1,990 บาท 1,990 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทออีกหนึ่งรูปแบบจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะที่จัดสรรคัดเลือกมาให้พี่ๆนะคะได้ดูได้ชมกันนะคะรวมไปถึงนะคะสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะไปร่วมงานบุญเนาะคุณลูกค้าคะช่วงนี้ก็จะเป็นงานแห่เทียนใช่ไหมคุณลูกค้าคะแต่ละจังหวัดไม่แน่ใจว่าจัดวันไหนกันบ้างเนาะจะมีแห่เทียนเข้าพรรษาใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะแห่เทียนเข้าพรรษานะคะเนื่องในวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษาด้วยยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะอยากมีเสื้อเท่ๆหล่อๆสวมใส่นะคะเข้าวัดทำบุญไปร่วมเปิดงานนะคะคุณลูกค้าขาหรือว่านะคะสวมใส่ออกงานนะคุณลูกค้าขางานแต่งงานบวชงานบุญขึ้นงานขึ้นบ้านใหม่คุณลูกค้าค่ะเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยรวมไปถึงกับเสื้อตัวนี้ค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ที่เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามคุณลูกค้าขางานผ้าไทยทอมือสี่ตะกอ งานผ้าไทยทอมือสี่ตะกอเนื้อละเอียดแบบนี้แหละค่ะ ที่คุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เช่นเดียวกัน ราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ 2,100 บาท ราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษราคา 2,100 บาท ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ถ้าเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามมีหลากหลายลายนะ มีหลากหลายลายนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็แต่ละไซส์ก็จะเป็นคนละลายกันนะ แต่ละไซส์ก็จะเป็นคนละลายนะ คุณลูกค้าค่ะจะมีรอบอกเริ่มต้นอยู่ที่ 42 ค่ะ 42 44 46 แล้วก็ 48 ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ กับเสื้อเท่ๆหล่อๆแบบนี้นะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ คัดเลือกมาให้อย่างดีเลย คุณลูกค้าค่ะวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะ 2,100 บาทค่ะ ถ้าเป็นผ้าครามนะปกติอะ2,990 บาทนะคุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยนะคะ แบบนี้นะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอผ้ามัดหมี่นะคะ คุณลูกค้าค่ะเห็นไหมเรานะคะสามารถนะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้หลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ได้ไปตัดแค่เป็นเสื้อหรือว่าเป็นชุดเป็นผ้าถุงเป็นกระโปรงอะไรใดๆคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะ กับงานรูปแบบเสื้อนะคะ ทรงซาฟารีของคุณผู้ชายเนาะเพราะว่าเสื้อของคุณผู้ชายหาซื้อยากใช่ไหมที่เป็นผ้าไทยค่ะ คุณลูกค้าค่ะที่เป็นผ้าไทยหาซื้อยากมากๆนะคะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะฝากแนะนำบอกต่อกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้ากดไลค์ไว้ได้เลยนะ เพราะว่าที่ร้านนะคะ มีผลิตภัณฑ์สินค้าเยอะแยะมากมายนะคะ รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ คุณลูกค้านะ รวมไปถึงนะคะ เรามีนะคะเสื้อนะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษ เสื้อโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ลดราคาพิเศษเลยคุณลูกค้าคะนะคะมีเสื้อตัวละ 990 บาทก็มีนะคะ คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจเตรียม CF Capture หน้าจอได้เลย วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ ราคา 990 บาท 990 บาท คุณลูกค้าค่ะจะมีตัวไหนให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันบ้าง รอดูรอชมตอนนี้ได้เลยคุณลูกค้าค่ะกดไลค์ก่อนค่ะ ขอกดไลค์หน่อย ขอยอดไลค์สัก10ไลค์หน่อยจ้า เดี๋ยวเปิดเสื้อนะคะ ราคาโปรโมชั่นให้นะ เดี๋ยวเปิดเสื้อราคาเซลล์ให้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจัดให้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะ กับเสื้อผ้าไทยผ้าทอคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะ วันนี้ค่ะ เรามีเสื้อโปรโมชั่นพิเศษ คุณลูกค้าค่ะราคาตัวละ 990 บาท ราคาตัวละ 990 บาท คุณลูกค้าค่ะมาเริ่มที่สีเหลืองทองค่ะ เรามาเริ่มที่สีเหลืองทองลายขอตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะ รอบอกนะคะอยู่ที่ 46 นิ้วค่ะ รอบอกอยู่ที่ 46 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าใส่ได้ คุณลูกค้าทักมาเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าใส่ได้คุณลูกค้าทักเข้ามาได้เลยนะคะ ลายขอสวยๆ สามารถสวมใส่ออกงาน สวมใส่ไปทำงานในวันผ้าไทย สามารถสวมใส่ไปร่วมงานได้เลยคุณพี่จ๋ากับงานผ้าไทยผ้าทอรูปแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคอ เป็นคอจีนแบบนี้ เป็นคอจีนแบบนี้นะคะ คุณลูกค้านะกระดุมตรงนี้จะเป็นกระดุมกะลานะ คุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ รอบอกอยู่ที่ 46 นิ้วค่ะ รอบอกอยู่ที่ 46 นิ้วค่ะ จากปกติ 1,590 บาท วันนี้ลดพิเศษสุดๆให้เลย อยากให้คุณลูกค้านะคะ ได้มีเสื้อนะคะ เท่ๆหล่อๆ สวมใส่เข้าวัดทำบุญนะคะ รูปแบบนี้เสื้อรูปแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาเป็นเสื้ออัดผ้ากาวค่ะ อัดผ้ากาวเต็มตัวจากนั้นก็วาง pattern แล้วตัดเย็บเนาะคุณลูกค้าขาเป็นรูปแบบนะคะ ใส่สบายๆเป็นรูปแบบใส่สบายๆไม่ได้เข้ารูปนะคะ เหมือนทรงซาฟารีนะ เป็นคนละรูปแบบนะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะแล้วก็จะแหวกตรงด้านข้างค่ะ ไม่ได้แหวกตรงด้านหลังนะ จะเป็นแหวกตรงด้านข้างนะคะ ไม่ต้องกลัวติดสะโพกนะ ถ้ารอบอก 46 ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ มีตัวเดียว มีแค่ไซส์ละ 1 ตัวเท่านั้นนะคะ มีแค่สีละ 1 ตัวเท่านั้น ถ้าคุณลูกค้าชอบรุ่นนี้แล้วใส่ได้ คุณลูกค้าจ๋ารอบอก 46 นิ้วค่ะ รอบอก 46 นิ้วตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นงานผ้าไทย ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอมัดหมี่นะคะ คุณลูกค้าจ๋ามัดหมี่ลายขอ มัดหมี่ลายขอนะคะ สีเหลืองทอง สีเหลืองทองตัวนี้ 990 บาทค่ะ 990 บาทค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ พิมพ์สนใจหรือว่าพิมพ์สั่งซื้อเข้ามาได้เลยบอกว่ารับนะคะ ลายขอสีเหลืองทองตัวนี้แหละ 990 บาท 990 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาตอนนี้ได้เลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมกันอยู่ในขณะนี้คุณลูกค้าจ๋ารวมไปถึงนะคะ ถ้าเป็นคอจีนแบบนี้ใช่ไหมคอจีนแบบนี้ให้อีกหนึ่งตัวค่ะ มีสีแดงด้วยค่ะต้องมีสีแดงด้วยนะ คุณพี่จ๋าต้องมีสีแดงด้วยตัวนี้จะเป็นรอบอก 48 นิ้วค่ะ รอบอก 48 นิ้วนะคะ วัดจากตรงใต้รักแร้จากทางด้านซ้ายมาด้านขวา วัดเป็นเส้นตรงมาเลยนะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยนะคะ เท่ๆหล่อๆแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปสวมใส่ออกงานได้เลย สามารถนำไปสวมใส่ออกงานนะคะ สวมใส่ออกงานในวันนะคะทำงานในวันผ้าไทยนะคะ สวมใส่งานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่ คุณลูกค้าสามารถสวมใส่ได้เลยนะคะ คอจีนให้อีกหนึ่งตัวค่ะ คอจีนต้องมีสีแดงให้เพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวนะคะ คุณพี่จ๋างานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้จะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ รุ่นนี้จะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์คุณลูกค้าขางานผ้าไทยเท่ๆแบบนี้นะ คุณลูกค้าขา990 บาทจัดเลยค่ะ 990 บาทจัดได้เลยคุณพี่จ๋าตัวนี้สีแดงตัวนี้สีแดงค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะได้สวมใส่ออกงานใช่ไหมต้องได้ออกงานใช่ไหมต้องมีงานที่จะต้องได้สวมได้ใส่คุณลูกค้าขาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยวันนี้ 990 บาทค่ะ 990 บาท คุณลูกค้าขาจากปกติ 1,590 บาทไม่ขายวันนี้ลดพิเศษสุดๆให้เลย มีไซส์ละ1สี มีไซส์ละ1ตัวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้สีแดง สีสวยไหมคะ สีแดงสวยนะ เป็นสีแดงวาย สีแดงสวยๆเลยคุณลูกค้าค่ะ990 บาทเท่านั้นค่ะ ชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่าคุณลูกค้าค่ะโทรเข้ามานะ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้แหละไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ งานผ้าไทยเท่ๆแบบนี้นะคะ มอบให้เลยคุณพี่จ๋าจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลย 990 บาท 990 บาทเท่านั้นค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจเพิ่มเติมนะคะรุ่นนี้จะเป็นคอจีนใช่ไหมที่อยู่ในหุ่นใช่ไหมอ่ะและที่นุ่มถืออยู่ตอนนี้ค่ะ ที่นุ่มถืออยู่ในขณะนี้นะคะ จะเป็นลักษณะเป็นทรงคอปกค่ะ ลักษณะทรงคอปกตรงนี้จะมีรอบอก 38 นะคะ อันนี้จะเป็นสีออกค่อนข้างเขียวเนาะ สีฟ้าอมเขียวเหรอ สีเขียวอมฟ้าเหรอ <laughs> สีเขียวอมฟ้าแล้วกันเนาะ สีเขียวอมฟ้าแล้วกันคุณพี่ขา สีเขียวอมฟ้าตัวนี้นะคะ รอบอก 38 ค่ะ รอบอก 38 นิ้วนะคะ สีเขียวอมฟ้าตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าด้านหลังนี้เป็นสีฟ้าไง เพราะว่าด้านหลังนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ จะเป็นทรงคอปกเนาะ จะเป็นรอบอก 44 ค่ะ สีฟ้าตัวนี้จะรอบอก 44 ค่ะ คุณลูกค้าที่ทราบว่าตนเองใส่เสื้อไซส์อะไรติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย รวมไปถึงตัวนี้ค่ะ เป็นเฉดสีม่วงนะคะ ม่วงอมชมพูนะ ม่วงอมชมพูคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นรอบอก 50 นิ้ว รอบอก 50 นิ้วค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยค่ะ ราคาตัวละ 990 บาทเท่านั้นค่ะ จากปกติ 1,590 บาท ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะ ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 089 0416008 ค่ะ 089 0416008 ค่ะ คุณลูกค้าคะ รวมไปถึงนะคะ เรามีสีเหลืองครีมนะคุณลูกค้าคะ สีเหลืองครีมอันนี้มันจะออกโอรสเนาะ สีส้มโอรสค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีส้มโอรสคุณลูกค้าจ๋า สีส้มโอรสตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นนะคะไซส์ 50 นิ้วเช่นเดียวกัน ไซส์ใหญ่พิเศษเลย ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจซื้อเป็นของขวัญของฝากได้เลย คุณลูกค้าจ๋า ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะ 990 บาท 990 บาทค่ะ กับเสื้อผ้าไทยผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอลายขอตัวนี้นะคะ คุณลูกค้านะ ชอบไหมถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยนะคะ เท่ๆหล่อๆแบบนี้นะคะ สามารถสวมใส่ไปทำงานในวันผ้าไทยได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะชอบเป็นงานผ้าไทย ผ้าไทยคุณลูกค้าค่ะรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ขอบอกก่อนว่าเป็นนะคะเป็น cotton นะคะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้า cotton นะคะ พิมพ์ลายแพรวา แต่สีไม่ตกลายไม่ลอกคุณพี่จ๋าแต่สีไม่ตกลายไม่ลอกคุณลูกค้าสามารถนำไปสวมไปใส่นะคะ คุณลูกค้าจ๋านำไปสวมไปใส่ได้เลยนะคะ นุ่มแนะนำให้นุ่มขออนุญาตแนะนำให้ปกตินะคะ ถ้าเป็นผ้าพิมพ์ลายนุ่มจะไม่แนะนำเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะใส่ได้สวยแป๊บเดียวใช่ไหมแต่วันนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะถ้าเป็นผ้า cotton พิมพ์ลายแพรวารูปแบบนี้ รุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถนะคะ สั่งซื้อไปใส่ได้เลยคุณพี่จ๋าตอนนี้นะคะจะมีรอบอก 42 46 แล้วก็รอบอก 50 นิ้วเลยค่ะ รอบอก 50 นิ้วนะคะ จัดให้ทั้งหมด 4 ตัว จัดให้ทั้งหมด 4 ตัวค่ะ เดี๋ยวนุ่นขออนุญาตนำใส่หุ่นก่อนนะคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้ จะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอนะคะ มัดหมี่ลายและหมี่ลายขอใช่ไหมตัวนี้ 990 บาทนะคะ คุณลูกค้านะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติม แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ 089 0416008 ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อนุ่นต้องขออนุญาตบอกคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าต้องทราบรายละเอียดของตนเองก่อนนะคะ คุณลูกค้าค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ในการสั่งซื้อคุณลูกค้าต้องทราบรายละเอียดของตนเองก่อนนะคะ คุณลูกค้านะถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะคะเฉดสีไหนอะไรยังไงก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ขอบพระคุณมากๆเลย <laughs> ขอบพระคุณค่ะ วันนี้เหรอมีเสื้อจัดโปรโมชั่นค่ะ มีเสื้อมาจัดโปรโมชั่นนะคะ flash sale ให้กับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะ อันนี้คือไม่ต้องเสียค่าจัดส่งเพิ่มเติมนะ จัดให้เลยนะคะพี่คะตัวนี้รอบอก 50 นิ้วค่ะ ตัวนี้รอบอก 50 นิ้วค่ะ อยากให้ดูสีเหลืองตัวนี้แหละสวย สีสันสดใสมาก และขอบอกก่อนว่าซักเครื่องได้สีไม่ตกแล้วก็ลายไม่ลอกค่ะ แต่เนื้อผ้าเป็นผ้าคัตตอนพิมพ์ลายแพรวา ผ้าคัตตอนพิมพ์ลายแพรวา คุณลูกค้าขาสวยคลาสสิกมากๆนะคะ ถ้าคุณลูกค้าได้ใช้แล้วติดใจแน่นอนนะคะ เนื้อผ้าใส่สบาย เนื้อผ้าบางเบาใส่สบายไม่ร้อนค่ะ คุณลูกค้าขาด้านในอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ จากนั้นก็วาง pattern ตัดเย็บนะในรูปแบบของคอปกนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นเสื้อทรงคอปกเนาะ ด้านข้างก็จะมีแบบด้านข้างแบบนี้ไม่ต้องกลัวติดสะโพกนะ แล้วก็มีกระเป๋าเจาะให้ด้วย เจาะกระเป๋าให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสามารถใส่นะคะ ใส่ปากกานะคะ ใส่ธนบัตรใส่บัตรประชาชนนะคะ ใส่ได้เลยจ้า นี่ไง ตัวนี้รอบอก 50 นิ้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ 50 ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ 990 บาท 990 บาท คุณลูกค้าขารุ่นนี้ปกติที่ขายหน้าร้าน รุ่นนี้ปกติที่ขายหน้าร้านราคาจะอยู่ที่ 1,390 บาทนะคะคุณลูกค้าคะถ้าต้องได้ตัดใหม่ ราคาจะอยู่ที่ 1,390 บาทค่ะ คุณลูกค้าคะงานผ้าไทยนะคะ เท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าคะแต่วันนี้จัดให้เลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าใส่ได้ซื้อเลยนะ อันนี้รอบอก 50 นิ้วค่ะ รอบอก 50 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ รอบอก 50 นิ้ว เรานะคะมีให้เลือกให้ช็อป2เฉดสีค่ะ เรามีให้เลือกให้ช็อปนะคะ2เฉดสีค่ะ เรามีสีเหลืองแล้วก็สีชมพูด้วย เรามีสีเหลืองแล้วก็มีสีชมพูบานเย็นด้วย คุณลูกค้าขาสวยไหมเนาะสีสวยมากเลย สีสันสดใสมากๆนะคะ วันนี้นำมาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจนะกำลังมองหาเสื้อนะคะ ที่จะสวมใส่ออกงาน สวมใส่ไปร่วมงาน สวมใส่ไปช่วยงานรวมไปถึงนะคะ สวมใส่เข้าวัดทำบุญในช่วงเข้าพรรษานี้ด้วย ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านรอบอก 50 นิ้ว เรามีให้ชมให้ช็อป2เฉดสีค่ะ เรามีให้ชมให้ช็อป2เฉดสีคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าจะรับสีเหลือง หรือว่าจะรับสีชมพูบานเย็นดีคะคุณลูกค้าจะรับสีเหลืองหรือว่าคุณลูกค้าจะรับสีชมพูบานเย็นดีคะเลือกได้เลยกับงานผ้าไทยนะคะ ลายแพรวา รูปแบบนี้จะเรียกผ้าไทยลายแพรวานะ แต่เป็นเนื้อผ้าคัตตอนพิมพ์ลายแพรวานะ คุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย เนื้อผ้าบางเบาใส่สบายค่ะ เนื้อผ้าบางเบาใส่สบายแล้วก็ไม่ร้อนนะ คุณลูกค้าขาแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่า ชอบนะ แต่มันไม่มีไซส์ของคุณพี่ใช่ไหมคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้นะคะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าใส่รอบอกเท่าไหร่นะคะ ความยาวเสื้อความยาวแขน คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ด้วยนะคะ สั่งตัดใหม่เนาะคุณลูกค้าขา1,390 บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทค่ะ คุณลูกค้าขาอีก 890 บาท เก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะวันนี้ค่ะ ก็มีผ้าไทยสวยๆนะคะ มากมายหลากหลายรายการ ให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ช็อปขึ้นอยู่ที่ว่าเรานะคะจะนำไปสวมใส่นำไปใช้งานในรูปแบบไหน คุณลูกค้าขาถ้าเราแบบว่าใส่แบบเนาะเข้าวัดทำบุญนะคะ คุณลูกค้าขาสายแบบว่าเนาะไปช่วยงานไปร่วมงานก็สามารถ เลือกชมเลือกช็อปนะคะ เสื้อรุ่น 990 บาท ที่เป็นจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ที่คุณลูกค้าสามารถใส่ได้เนาะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะใส่เป็นงานเป็นการก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปที่เป็นเสื้อทรงซาฟารีเท่ๆหล่อๆที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคุณลูกค้าคะเสื้อผ้าไทยย้อมครามแบบนี้ 2,100 บาท แต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าไทยนะคะที่เป็นนะคะผ้าไทยลายสาเกตแบบนี้คุณลูกค้าขาวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลย 1,990 บาท 1,990 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะสนใจสั่งซื้อคุณลูกค้าต้องทราบรายละเอียดไซส์ของตนเอง สนใจสั่งตัดต้องทราบรายละเอียดไซส์ของตนเองก่อนทางร้านถึงจะตัดให้ได้ เราจะตัดตามที่คุณลูกค้าสั่งนะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อคุณลูกค้าทราบรายละเอียดไซส์ของตนเอง คุณลูกค้าสอบถามเข้ามาได้เลย เดี๋ยวทางร้านจะดูให้นะคะว่าที่ร้านมีไหมอะไรเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าค่ะว่าคุณลูกค้าใส่ได้ไหมตามไซส์ที่คุณลูกค้าส่งมานะ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วย คุณลูกค้าขางานผ้าไทยนะคะ เท่ๆหล่อๆแบบนี้นะ คุณลูกค้าจ๋าจัดให้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เทศกาลงานบุญ เทศกาลงานบุญคุณลูกค้านะคะ จะกำลังมองหาเสื้อนะคะที่ต้องได้ร่วมนะคะ สวมใส่นะคะ เข้าวัดทำบุญในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้ด้วย ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามยังไงก็ฝากแนะนำบอกต่อด้วยแล้วกันนะคะ พี่ๆนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ